คนเราลดน้ำหนักได้เร็วที่สุดเนี่ยเดือนละกี่กิโลกันแน่ครับโค้ชสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาให้ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักครับผมที่หลายๆคนถามมาว่าโค้ชจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้เนี่ยสัปดาห์ละกี่กิโลกันแน่ แล้วเดือนเนี่ยมันควรต้องลดกี่กิโลกันแน่เพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายคนนะผมไปเจอบริษัทอาหารเสริมหลายๆเจ้า หรือว่าไปเจอคอร์สออนไลน์หลายๆเจ้าครับผมที่เอามาโชว์ในเรื่องของผลลัพธ์ครับว่าเขาสามารถลดน้ำหนักลงได้เนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยลดได้สิบกิโลหนึ่งเดือนลดได้สิบห้ากิโลหนึ่งเดือนลดได้ยี่สิบกิโลอะไรประมาณนี้ครับผมคือไม่แน่ใจว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยคนเรามันควรจะต้องมีน้ำหนักลดลงกี่กิโลครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมจะเอามาตรฐานที่เราเนี่ยนะผมใช้ในการลดน้ำหนักของโค้ชนักโภชนาการแพทย์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนก็ตามครับผมเราใช้บรรทัดฐานและมาตรฐานนี้กันทุกๆสถาบันทั่วโลกครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องลดน้ำหนักกันเนี่ยสัปดาห์ละกี่กิโลกันแน่ครับผมแต่ก่อนอื่นครับผมก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาว่าเฮ้ยจริงๆคนเราเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงได้เนี่ยกี่กิโลต่อสัปดาห์ครับผมหรือว่ากี่กิโลต่อเดือนเนี่ยผมต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนคือเรื่องของการที่เราไปเจอโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สลดน้ำหนักครับผมบางทีเราไปเจอว่าแบบโอ้โห ลดดราม่ามากเลยแล้วอยากจะลดตามอยากจะลงบ้างอ่ะอยากจะลงแบบเดือนหนึ่งสิบกิโลบ้างอ่ะหรือบางคนลงเดือนหนึ่งยี่สิบกิโลอะไรเงี้ยคือแบบอยากจะลงแบบนี้บ้างนะผมผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผมการโฟกัสเพียงแค่เรื่องของน้ำหนักตัว อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายของคุณก็เป็นไปได้ครับผมครับสาเหตุหลักๆครับผมเนื่องจากว่าขนาดของร่างกายของคนเราครับผมเมื่อเราเริ่มอ้วนแล้วหรือว่าเราเริ่มมีไขมันส่วนเกินเนี่ยนะครับผมมันแตกต่างกันนะครับบางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ obesity นะครับผมก็คือคนอ้วนนั่นเองครับผมคนที่มีน้ำหนักตัวเกินนะครับคือคนที่เป็นอยู่ในกลุ่มของ obesity ครับผมคือจะมีขนาดของร่างกายที่ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็มีมวลไขมันที่เยอะครับผมน้ำหนักตัวเยอะนะครับความความแย่ของการเป็นคน obesity หรือว่าความแย่ของการเป็นคนอ้วนครับผมคือเขาจะมีปัญหาเรื่องของไลฟ์สไตล์เขาจะมีอาการปวดเข่าเขาจะมีอาการปวดหลังเขาจะมีการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าครับผมแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักนะผมพูดถึงเรื่องของตาชั่งนะพูดถึงเรื่องของน้ำหนักครับผมคนที่เป็น obese ต้องสนใจในเรื่องของน้ำหนักตัวของเขาว่าเขาจะต้องเอาน้ำหนักตัวลงมาให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติ ที่มีขนาดร่างกายไม่ได้ใหญ่โตนะผมมีเพียงแค่ไขมันส่วนเกินที่เยอะแต่มีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยครับผมคือพูดง่ายๆว่าพอดูตาชั่งปุ๊บเนี่ยเออน้ำหนักก็เกินมาแต่เกินไม่ได้เยอะหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักตัวที่เกินเลยแต่กลับมีไขมันส่วนเกินที่เยอะมีมีเซลลูไลท์ที่เยอะอะไรประมาณนี้มีหน้าท้องที่ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าน้ำหนักตัวไม่ได้เยอะอะไรนะครับคือคนกลุ่มนี้นะครับผมจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น skinny fat คือเป็นกลุ่มคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยมีไขมันส่วนเกินเยอะการลดน้ำหนักลงก็ไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะครับผมในทางตรงข้ามเลยคือการลดน้ำหนักอาจจะทำให้คุณเจอปัญหาในเรื่องของระบบเผาผลาญแล้วก็เรื่องของสุขภาพในระยะยาวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นครับหลายๆคนครับผมคือพยายามที่จะลดน้ำหนักลงนะครับหลายคนยังคงติดอยู่ใน mindset นี้อยู่คือเหมือนประมาณว่าเฮ้ย ก็กูอยากลดน้ำหนักอะแล้วกูไม่ใช่สายกล้าม คือกูไม่ใช่คนเล่นกล้ามโอเคไหมอยากจะแค่สุขภาพดีเฉยๆ กูไม่สนหรอกว่ากูจะมีกล้ามเนื้ออยู่เท่าไหร่ กูแค่อยากจะเอาน้ำหนักลง ก็อยากจะเป็นคนผอม อยากจะเป็นคนมีสุขภาพดีครับผม ผมบอกเลยนะผมว่าการที่เราสนใจแค่เรื่องของน้ำหนักตัวของเรา แล้วเราต้องการที่จะลดน้ำหนักอย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจองค์ประกอบของร่างกายของเราเลยครับผมนะครับอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของระบบเผาผลาญอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นเนาะนะครับผมอย่างแรกเลยครับสำหรับคนที่เป็น obesity แน่นอนว่าคุณจะต้องลดน้ำหนักตัวลงมาให้ได้ครับผมอย่างน้อยเนี่ยนะครับผมคือลงมาให้อยู่ใน บี เอ็ม ไอ ที่เหมาะสมนะครับผมอยู่ในร่างกายที่เหมาะสมที่ทำให้คุณไม่เจอปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะแล้วก็ปัญหาเรื่องของข้อต่อนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติครับผมที่เป็นเหมือนเหมือนแบบคือไม่ได้อ้วนอะไรครับผมแต่ว่ามีไขมันส่วนเกินที่เยอะแล้วก็ดูทรงแล้วแบบเหมือนใส่ใส่เสื้อผ้าไม่สวยแล้วก็ดูแบบเฮ้ยมีพุงว่ะมีเซลลูไลท์มีแบบเหมือนอะไรนะมีถุงกาแฟใต้แขนอะไรประมาณนี้ครับผมอันนั้นน่ะมันเป็นสื่อสัญญาณบอกว่าคุณน่ะมีกล้ามเนื้อที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับผมคนที่มีน้ำหนักตัวที่แบบไม่ได้เยอะมากมายอะไรครับผมถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักลงมาได้นะครับคุณจะเหลือตัวนิดเดียวและที่สำคัญคือคุณจะเผาเอาในส่วนของกล้ามเนื้อของคุณทิ้งไปด้วยนะครับการที่จะเกิด yoyo effect หรือว่าการที่คุณจะมีน้ำหนักตัวที่ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยมากกว่าตอนที่คุณเริ่มลดความอ้วนเนี่ยนะผมก็มีสูงมากทีเดียวนะครับ เมื่อผมพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าแล้วน้ำหนักต้องลงสัปดาห์ละเท่าไหร่วะโค้ชถึงจะโอเคที่ไม่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับผมผมต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติ ที่ไม่ได้อ้วนอะไรครับผมครับมีน้ำหนักตัวเกินเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็น obesity คือไม่ได้เป็นคนอ้วนตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับผม น้ำหนักตัวที่คุณสามารถเอาลงได้ครับผมคืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปอนด์นะครับผมต่อสัปดาห์ เมื่อเทียบเป็นกิโลแล้วครับผมก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับผมจนถึง หนึ่ง กิโลคือครึ่งถึง หนึ่ง กิโลนั่นเองครับนี่คือปริมาณการลงของน้ำหนักที่เหมาะสมในแต่ละสัปดาห์นะครับผมเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดคุณต้องการที่ลดไขมันส่วนเกินแล้วก็ต้องการลดน้ำหนักที่เหมาะสมโดยที่คุณไม่ต้องกลัวเสียกล้ามเนื้อนะครับน้ำหนักที่คุณเอาลงได้สูงสุดในหนึ่งสัปดาห์นะผมคือหนึ่งกิโลสำหรับบุคคลปกตินะผมในหนึ่งเดือนแปลว่าคุณจะลดลงได้สี่กิโลกรัม มากกว่านี้มีแนวโน้มว่าคุณจะ เผาเอากล้ามเนื้อของคุณทิ้งออกไปด้วยอันนี้คือไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมหลายคนเฮ้เหมือนประมาณว่าหนึ่งเดือนกูลดได้เจ็ดกิโลนะครับผมเป็นบุคคลปกตินะแต่ลดได้เจ็ดกิโลเป็นไงล่ะกูเก่งไหมผมบอกเลยว่าเป็นผมผม freak out นะมันแปลว่าเรามีกล้ามเนื้อที่หายไปประมาณสามกิโลกรัมนะครับกล้ามเนื้อสามกิโลกรัมคุณลองไปดูในตลาดนะผมไปดูเขียงหมูก็ได้เขียงหมูแม่ผมก็ได้นะครับผมหมูสามกิโลหน้าตาเป็นไงเนื้อหมูแบบหมูเนื้อแดงอ่ะสามกิโลหน้าตาเป็นไงนั่นน่ะคือกล้ามเนื้อของคุณที่มันหายไป มีแนวโน้มว่าคุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อในปริมาณมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นครับการลดน้ำหนักแบบ optimal range คือการวางเป้าหมายในการลดน้ำหนักอย่างเหมาะสมจะช่วยทำให้คุณยังคงมีความไวต่ออินซูลินยังคงทำให้คุณมีระบบเผาผลาญที่รวดเร็วอยู่เนื่องจากว่าคุณสามารถเก็บกล้ามเนื้อเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักลงเร็วที่สุดสำหรับบุคคลปกติที่ไม่ได้เป็นคนอ้วนนะคืออยู่ที่สี่กิโลต่อเดือนอ่ะสัปดาห์ละหนึ่งกิโลนั่นเองครับผมครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เป็น obesity คือเป็นคนที่มีโครงร่างใหญ่คืออ้วนมีไขมันส่วนเกินเยอะน้ำหนักตัวร้อยกิโลอัพอะไรเงี้ยนะครับผมคือคุณสามารถเอาน้ำหนักตัวลงได้ สองถึงสี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ถ้าคิดเป็นกิโลนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ พูดง่ายๆว่า maximum range นะผมจำนวนน้ำหนักที่คุณสามารถเอาลงได้สูงสุดสำหรับคนที่เป็น obesity นะครับผมคือเดือนละ แปด กิโล อาจจะมากกว่านั้นได้นิดหน่อยในช่วงเดือนแรกอาจจะอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลอะไรเงี้ยหรือ สิบ กิโล เพราะว่าคุณจะมีการสูญเสียน้ำไปด้วยในช่วงแรกของการลดน้ำหนักของคุณนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับการลดน้ำหนักที่เร็วมากเกินกว่า แปด กิโลต่อเดือนสำหรับคนที่เป็น obesity นะครับผม มีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่คุณอาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีมวลร่างกายเยอะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยการลดน้ำหนักลงเนี่ยเดือนละ สิบ กิโล สิบห้า กิโลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้เชี่ย success กูสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมผมบอกเลยว่าบางทีเนี่ยครับผมคุณอาจจะดีใจแค่ช่วงแรก แต่พอมาถึงช่วงกลางๆของการลดไขมันส่วนเกินของคุณหรือว่าช่วงกลางๆของการลดน้ำหนักของคุณ คุณอาจจะเจอว่ามันยากขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดคุณสามารถกดลงไปได้จนสุดนะครับผมคุณจะเจอว่าคุณจะไต่กลับมาเร็วมากนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้ไปดูงานวิจัยตัวอย่างครับผมของคนที่เข้าเล่นเกมนะผมในรายการ The Biggest Loser นะครับคุณรู้หรือไม่ว่าคนที่เข้าไปอยู่ในรายการ The Biggest Loser ครับผมแทบทุกคนนะครับที่ผอมลงมาได้นะที่สามารถผอมลงมาได้ จะมีน้ำหนักตัวที่ดีดกลับมามากกว่าเก่า ทุกคน หรืออย่างน้อยที่สุดคือกลับมาในในที่เดิมคือจากเดิมเคยอ้วนมากใช่ไหมครับแล้วก็ผอมลงมาได้จากการที่อยู่ในเกม The Biggest Loser หลังจากนั้นไม่นานครับผมไม่เกินปีนะครับเขาจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมนะครับผมและพบว่ามีระดับของการเผาผลาญที่ช้าลงนะผมนี่เป็นงานวิจัยจริงๆนะนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ลดน้ำหนักแบบดราม่าดราม่าแบบเนี้ยมาให้ดูว่าแบบเฮ้ยงานวิจัยมันพูดว่าอะไรบ้างนะครับผมแต่สำหรับคนที่อ้วนในตอนนี้นะครับผมการลดน้ำหนักที่เร็วมากจนเกินไป มีผลเสียต่อเรื่องของระบบเผาผลาญของคุณอย่างแน่นอน และที่สำคัญคือมันทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อ คนอ้วนหลายคนครับผมไม่สนใจเรื่องของกล้ามเนื้อหรอกคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะไม่สนใจเรื่องของกล้ามเนื้อหรอกคือเหมือนประมาณว่า คำพูดเนี่ยผมได้ยินบ่อยนะเหมือนประมาณว่า ฉันไม่ใช่สายกล้าม ฉันไม่ใช่คนเล่นกล้ามเว้ย ฉันอยากแค่ฉันแค่อยากจะแบบเหมือนเป็นคนที่ผอมลงมีน้ำหนักตัวน้อยลง ฉันไม่แค่คนธรรมดาแล้วก็อยากที่จะมีสุขภาพดีแค่นั้น ไม่ได้อยากจะเป็นนักกล้ามเว้ย อะไรประมาณนี้นะครับผมคือแบบเหมือนประมาณว่าหาเรื่องที่จะไม่เข้ายิมอ่ะหาเรื่องที่จะไม่ออกกำลังกาย คือยังไงก็ได้ที่จะไม่ออกกำลังกายอ่ะแล้วผอมลงอะไรประมาณนี้หรือว่าอย่างน้อยก็คือไม่อยากจะยกเวทนะผมอยากจะแค่ cardio อย่างเดียวเพื่อจะลดน้ำหนักลงนะครับผมผมบอกเลยว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นของมีค่าสำหรับคุณนะผมสำหรับคนที่เป็น obesity นะกล้ามเนื้อเป็นของมีค่าสำหรับคุณมันทำให้คุณสามารถลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมันจะลงให้คุณอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่มากพอ แต่ถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักอย่างลงอย่างรวดเร็วแบบลงแบบฮวบฮาบครับแล้ว สุดท้ายคุณเจอจุดติด ไม่แปลก ถ้าเกิดคุณจะเจอจุดติด และไม่แปลกอีกเช่นกัน ถ้าเกิดคุณจะดีดกลับมา หลังจากที่คุณเจอจุดติดสักพักหนึ่งเนื่องจากว่าคุณเริ่มท้อแล้ว คุณเริ่มไม่มีแรงแล้ว คุณเริ่ม cardio ไม่ไหวแล้ว คุณเริ่มคุมอาหารไม่ได้แล้ว และระบบเผาผลาญของคุณมันช้าลง นะครับผม มันทำให้คุณเนี่ยต้องย้อนกลับไปสู่ร่างเดิม ซึ่งไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนั้นหรอกครับผม ถูกไหมครับ เพราะงั้นสิ่งที่ผมพูดอยู่ตอนนี้คือมันมันจะมีประโยชน์กับคุณมากๆครับผม คือถ้าเกิดเราต้องการลดน้ำหนักลงสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะมากนะครับผม น้ำหนักตัวที่คุณเอาลงได้คือสัปดาห์ละสองกิโล นะครับ หนึ่งถึงสอง กิโลแค่นั้นนะครับผมสูงสุดใน หนึ่ง เดือนคือเอาน้ำหนักลงไม่เกิน แปด กิโลถือว่าเป็นอะไรที่โอเคที่สุด มีหลายคนครับผมโต้แย้งมาเกี่ยวเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับผมเช่น คนที่เป็นนักเพาะกายใช่ไหมหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนใช้ศาสตร์มืดครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับคนที่ใช้ศาสตร์มืดหรือว่าคนที่ใช้ฮอร์โมนเหล่านี้นะครับจะมีเขาเรียกว่า muscle sparing property นะครับก็คือจะมีสารที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อไว้ครับเขาได้ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าเป็นตัวของ fat burn แบบพิเศษที่แบบโหดๆน่ากลัวน่ากลัวอะไรพวกนี้นะครับผมไอ้พวกนี้มันจะไม่แตะต้องกล้ามเนื้อเรานะครับมันจะไปเล่นงานเอา fat cell อย่างเดียวคือมันจะไปจับเอาตัวของไขมันส่วนเกินของเราเพียงอย่างเดียว แต่สารเหล่านี้มีความอันตราย และคุณจะต้องรู้จักมันเป็นอย่างดี และจะต้องมีการ guideline อย่างดีครับผมสำหรับคนที่พยายามที่จะใช้ fat burn แบบตัวที่น่ากลัวน่ากลัวที่อยู่ในศาสตร์มืดเนอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลธรรมดานะครับที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับศาสตร์มืดนะครับผมผมไม่ได้ส่งเสริมให้คุณใช้ศาสตร์มืดนะโอเคไหมนะครับผมแต่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีของแบบนี้อยู่จริง คือคุณใช้ของพวกนี้นะครับผมกล้ามเนื้อคุณไม่เสียหรอกนะครับแต่คุณจะสูญเสียอย่างอื่นนะครับผมเช่นเสียชีวิตเป็นต้นนะครับอุณหภูมิในร่างกายจะสูงเกินไป ระดับของความดันโลหิตสูงเกินไป หรืออาจจะมีอาการหัวใจวายได้จากการใช้พวกสารเหล่านี้ครับผมเพราะงั้นไม่คุ้มกับการใช้ศาสตร์มืดเพื่อการลดไขมันส่วนเกินโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นครับผมนะครับการลดน้ำหนักที่เหมาะสมครับผมสำหรับบุคคลปกติอยู่ที่ ครึ่งถึง หนึ่งกิโลต่อสัปดาห์นะครับส่วนคนที่เป็นคนอ้วนมากๆนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง กิโลต่อสัปดาห์นะครับเมื่อคุณเริ่มผอมลงมาแล้วครับผมเมื่อคุณเริ่มน้ำหนักตัวลดลงมาแล้ว การที่คุณจะคาดหวังว่าเฮ้ยจากเดิมเคยลดน้ำหนักลงได้เนี่ยหนึ่งกิโลต่อสัปดาห์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์ตลอด สิบสอง หรือ สิบหก สัปดาห์หรือ ยี่สิบ สัปดาห์ของคุณมันไม่เกิดขึ้นนะครับ คุณจะลดน้ำหนักลงได้ยากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆสัปดาห์ เนื่องจากว่าไขมันส่วนเกินของเราครับผมเป็นแหล่งพลังงานที่มีค่าที่ร่างกายมันพยายามเก็บไว้ นะครับผมมันพยายามเก็บไว้เป็นพลังงานสำรองเว้ยเพราะฉะนั้นนะครับผมยิ่งคุณลีนลงมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีไขมันส่วนเกินน้อยลงเท่าไหร่ การลดไขมันส่วนเกินของคุณมันจะยากขึ้นครับนั่นแปลว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามที่มากขึ้นครับผมอย่าเพิ่งตีอกชกหัว อย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งอารมณ์เสียว่าแบบเฮ้ยมันไม่ work แล้วว่ะทำไมกูไม่ลงแล้วน้ำหนักตัวกูไม่ลงเลย หันไปใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ดีกว่าอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งนะครับผมคุณต้องพยายามให้มากขึ้น คุณต้องดูเรื่องของแคลอรี่ให้มากขึ้น คุณจะต้อง cardio ให้มากขึ้น คุณจะต้องใส่ใจในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สนใจเรื่องของ body fat มากกว่าที่จะเป็นน้ำหนักตัวแล้วแหละ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากกว่านะครับผม เพราะงั้นนะครับถ้าเกิดคุณเริ่มผอมลงมาแล้ว จากเดิมเคยสนใจเรื่องของน้ำหนักตัว ก็ให้หันมาสนใจในเรื่องของ body fat จะดีที่สุดครับผม คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การลดไขมันส่วนเกินไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับผมมันเจ๋งจริงๆ คือมันเป็นการทำ recomposition ก็คือการเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินไปพร้อมๆกันนั่นเองครับผมสามารถทำได้เนอะนะครับเพราะฉะนั้นครับผมฝากเอาไว้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักตอนนี้ครับผมนะครับอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเอาคำโฆษณาเหมือนประมาณว่าเฮ้ยนี่ไงลดลง สิบ วัน สาม กิโลโอ้โห เร็วว่ะหรือว่าเจ็ดวันนะผมลงห้ากิโลอะไรเงี้ยคือแบบมันเร็วเกินไปนะหรือบางทีเขาเอา wording มาหลอกล่อเราเช่นเจ็ดวันลดลงได้สองกิโลเออก็ใช่ดิมันลดมันลดลงได้สองกิโลจริงๆถ้าเกิดคุณเป็น obesity โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นครับผมการดูคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำให้คุณไม่โดนหลอกง่ายๆนั่นเองครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณต้องการที่ลดน้ำหนักลงนะครับผมคุณต้องวางเป้าแบบ realistic ก็คือคุณต้องวางเป้าหมายที่มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับอย่ารีบของพวกนี้นะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้นะค่อยๆทำครับผมแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอคุณจะเจอว่าคุณจะผอมลงในทุกๆเจ็ดวันในทุกๆสัปดาห์คุณผอมลงแน่นอนอันนี้ผมการันตีเลยถ้าเกิดคุณใส่ใจทุกๆรายละเอียดครับผมนะครับเพราะฉะนั้นครับผมฝากเอาไว้เลยนะการลดน้ำหนักเร็วมากเกินไปไม่ใช่ผลดีครับผมมันทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วก็ระบบเผาผลาญได้และทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างจริงๆจังๆเลยแหละผมเจอเคสพวกนี้มาเยอะมากเลยแล้ววิธีการแก้มันก็ยากนะผมมันต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่มันต้องทำอะไรหลายๆอย่างครับผมมันต้องคุมอาหารนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดคุณกำลังที่จะเริ่มลดไขมันส่วนเกินอยู่หรือกำลังลดไขมันส่วนเกินอยู่ณขณะนี้ครับผมให้มองที่น้ำหนักที่เหมาะสมนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือ หนึ่งถึงสอง กิโลนะผมสำหรับคนที่เป็น obesity นะครับคือคนอ้วนมากๆหรือถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติธรรมดาอยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งกิโลต่อสัปดาห์ก็เป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วครับผม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำมาเสนอทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ